ใครที่สนใจ coin ในเกม FC นี่เลยครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม ส่งจริงส่งไวโคตรคุ้ม ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 26 และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ครับ เที่ยงคืน วันนี้โปรโมแรก วันนี้ เมส โปรโม Cornerstone ครับไอ้เหี้ย Cornerstone ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โปรโมแบบนักเตะที่เป็นหัวใจของสโมสรเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมีสองสัปดาห์ครับ มี เอส บี ซี Objective Evo บาบาบาครับนะ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดู เอส บี ซี ก่อนแล้วกันครับ เอส บี ซี มีซูบีเมนดีว่ะ โอ้โห วิ่ง เจ็ดสิบห้า เองเหรอ สามสี่ ครับ Passing แปดสิบสาม Dribbling แปดสิบสาม Defense แปดสิบหก ครับ แล้วก็ Physical เจ็ดสิบหก ไอ้เหี้ย อาร์ ที ที เค ยูฟ่า ยูโรปาลีก อะไร <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่มันบั๊กครับ บั๊กหลายตัวแล้วผมเห็น อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอ้เหี้ย อาร์เซนอล ยูโรปาลีก เหี้ยอะไร <laughs> ไปเรื่อย อินตาเซป แอเรียล แล้วก็ยิงเลียด มียิงเลียดด้วยเหรอ นี่ยังไม่น่าได้ใช้ครับ อินเวนทีฟ เพย์สไตล์ไม่ค่อยดีว่ะ ยิงไม่ค่อยดีจ่ายได้ dribbling ได้ แต่มันไม่ค่อยเร็วอ่ะ ค่าทำเท่าไหร่เนี่ย แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดสี่ แปด โอ้โห แม่งดูแพงด้วยนะเนี่ย ไอ้เหี้ย เอ้ย ขอบคุณครับ ตีใหญ่เป็น ดี เจ ทู มันเป็นยังไงวะ ผมก็ไม่เคยดูอ่ะ ดี เจ ทู มันเป็นยังไงวะ ไอ้เหี้ย มีคร่าวๆไหม ไอ้เหี้ย
ฮีใหญ่จัดไปหนึ่งร้อยบาท เป็นดีเจจีสองให้ดูหน่อย
ไอ้เหี้ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไอ้เหี้ย เอาจริงๆนะ ผมว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือถ้าเทียบอะเอาแบบเทียบแบบชนเลยนะ ไอ้เหี้ยก็ต้องดีแค่ลีเซ่อะถ้าสมมติเทียบแบบเทียบแบบชนเลยครับ แม่งก็ต้องลีเซ่อะสมมติผมเทียบลีเซ่ ไอ้เหี้ย เจ็ดสองแปดสี่แปดสิบแปดสามแปดสามครับไอ้เหี้ย ไอ้ลีเซ่จะแย่กว่าตรง weak foot สามครับ แต่ play style ดีกว่านะลีเซ่ครับ แต่ลีเซ่ความคล่องตัวสู้ซูบีไม่ได้ ความคล่องตัวสู้ซูบีไม่ได้ครับไอ้เหี้ย Passing ก็พอได้นะไอ้เหี้ย ผมว่าซูบีก็ไอ้เหี้ย ก็มันก็มันก็ดีคนละแปะคนละแบบอะไอ้เหี้ยคือดีแค่รีเซ่มันก็ดูเป็น ซี ดี เอ็ม ไปเลยครับ ซูบีมันดูเป็น ซี เอ็ม แต่ว่าก็ไม่ได้มันมันไม่เร็วอะไอ้เหี้ย ก็ใช้งานได้ทั่วไปอะครับไอ้เหี้ย ถ้าเทียบกับราคาผมว่าแอบแพงไปหน่อยวะ นะไอ้เหี้ยแต่แล้วแฟนปืนก็จัดได้ครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันเนาะผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นครับ นะโอเคโอเคเดี๋ยวไปดู Evo กันต่อครับนะ Evo เฮ้ย Evo เมียนนี้ว่ะเฮ้ยได้การ์ดสวยด้วยครับ หมื่นห้า ซี เอ็ม Max แปดสาม ได้ Dribbling บวกหนึ่ง Passing บวกหนึ่ง Shooting บวกหนึ่ง แล้วก็ Shooting บวกสอง Dribbling บวกสอง Passing บวกหนึ่งแล้วก็ Weak Foot บวกหนึ่งไม่เกินสามดาวได้ Box to Box บวก อ่า Shooting Dribbling Passing อย่างเดียวเลยครับสามอันนี่เฮีย เออหมื่นห้าละ ไอ้เฮียถ้าเขาทุกทำซูบีเมนดี <laughs> เปเยกีนี่ลองดูอย่างลาบิโอดิ เออลาบิโอก็ดูดีขึ้นนะไอ้เหี้ยแต่ weak foot กันสามดาวครับหาตัวสี่ดาวมาทำเถอะ เปเยกีนี่ ไอ้เหี้ย หมื่นห้าไอ้เหี้ย ไม่เอาตัวอะไรมาทำดีวะเนี่ยถึงจะคุ้มเนี่ยหมื่นห้าเนี่ย เหี้ย ไอ้เหี้ย ไลเมอร์เหรอ มันเพิ่มน้อยเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เพิ่มน้อยเกินว่ะ ไอ้เหี้ยหมื่นห้า เอาตัวอะไรมาทำดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย ตูรัมไอ้เหี้ย เพิ่มซะน้อยเลยครับแล้วก็มี Relentless Pressure ว่ะได้ Relentless เงินอย่างเดียวเลยครับ เหี้ย rate ไม่เกินแปดสอง ได้ Relentless เงินอันนี้ยังดูมีประโยชน์อยู่นะเว้ยเหี้ย หาพวกแบ็คอะไรเงี้ยแล้วก็มา Relentless เงินครับนะแล้วก็ไปดู Objective ต่อครับ Live Event เนี่ยมี Live Event นะได้อันหนัวมาติเนส อาร์ บี วิ่งแปดห้าเหี้ยไม่สแกนหน้าด้วยครับ แพ็คไส้ในก็ เฉยเฉยเหี้ย เหี้ยเป็นอีเวนต์นะโหมดอีเวนต์ครับก็ไม่ค่อยยากหรอกผมว่าถ้าแจกของอย่างเงี้ย แล้วก็ได้นักบี้เฮียนักบี้แพ็คก็เฉยๆเช่นเดียวกันครับอันนี้พวก Squad Battle Rival นะ ได้นักบี้ ซี เอ็ม เฮีย สามสาม เอ่อ Defense น้อยนะ เป็นสาย Dribbling Passing ครับลีก เอ็ม แอล เอส rate แปดสามทำไมมันแจกตัวกากขนาดนี้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูแพ็คเริ่มที่ตัวแรกครับชาราเหี้ยโหชารา เหี้ยการ์ดทองดีกว่าเยอะครับปิดไป หลัวลิกองหน้าวิ่งแปดสี่ สามสามปิดไป ซาดานเน่ไอ้เหี้ยซาดานเน่เซนเตอร์วิ่งแต่แต่ละตัว กูซ่านไอ้เหี้ยกูซ่านมีดีที่หัวล้านครับ เหี้ยปิดไป มีคาวเหี้ยคาวแบ็กซ้ายทั่วไปปิดไป อันหนัวมาติเนสนี่ดูไปแล้ว มันชีนี่เซนเตอร์แบ็กวิ่งเจ็ดสามเหี้ยแอบช้าอยู่ครับ แต่ def กับ physical ก็พอได้ play style กากปิดไป โอซูลแวนไอ้เหี้ยโอซูลแวนแปดห้าสามสามครับ แต่ play style แย่งบอลครบเลยนะไอ้เหี้ย ซี ดี เอ็ม จ๋าครับไอ้เหี้ยพอได้นะลูกลอยคีนครับโอซูลแวนออโซลินี่ปีกไม่เร็วครับวิ่งแปดห้าสี่สี่ครับ มีปั่นเงินยิงเลียดเงินทิเวล่าเงินวิปเพต take deep เป็นปีกสายเทคนิค แต่จ่ายบอลแม่งน่าจะเป็น ซี เอ เอ็ม เนาะ stat แม่งทรง ซี เอ เอ็ม เลยครับออโซลินี่นะ stat แม่งมา ซี ดี เอ็ม โอ้โหนักเตะโคตรเยอะเลย ถัดมามียาเตสครับยาเตสไอ้เหี้ยยาเตสก็เป็น ซี ดี เอ็ม สายทั่วไปเหี้ย stat แบบนี้สามสามกูซื้อดีแค่ลีเซ่มาเล่นก็ได้ครับยาเตส ถัดมาโตริโซขอทานครับโตริโซขอทานนี่สามสามเหมือนกันเนี่ยวิ่งเจ็ดห้าแต่ stat อื่นขึ้นหลักแปดสิบหมดมีดีที่ physical ครับ ที่เหลือก็ใช้งานทั่วไปโอ้โหไม่มี play style จ่ายบอลเลยครับ ปิดไป ถิวมันว่ะ ถิวมันสี่สามไอ้เหี้ย ซี เอ เอ็ม วิ่งแปดหกก็วิ่งไวอยู่นะไอ้เหี้ยวิ่งไวอยู่นะไอ้เหี้ยจ่ายบอลพอได้ยิงบอลพอได้เลี้ยงบอลพอได้ครับ incisive ไอ้เหี้ยทรงแบบไอ้เหี้ยแบบ ซี เอ เอ็ม มันนี่ก็ดูพอได้อยู่นะถิวมันครับสำหรับใช้ในช่วงแบบสัปดาห์นี้กูย้ำว่าสัปดาห์นี้นะดีดอลินโซวิ่งแปดหกเองหรือว่าแบ็คไอ้เหี้ย defense แปดสอง physical แปดสอง stamina เยอะไอ้เหี้ยก็ใช้ได้อยู่นะทั่วไปครับแม่งก็แบบเก่งกว่าตัวทองนิดเดียวเองว่ะ ถัดมาหรีนาดแอนติซิปาเต้ทองหรีนาดครับ วิ่งเจ็ดห้า defense แปดแปดเหรอโห defense เยอะมากเลยว่ะ physical แปดสี่เฮ้ยหลีนาดดูดีอยู่นะเพราะแม่งเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสูงครับตัวหญิงแต่สูงหลีนาดดูโอเคอยู่นะ ถัดมาดีอาร์ตครับไอ้เฮียดีอาร์ตมีความเร็วครับวิ่งเก้าสิบยิง finishing แปดสี่ shot power แปดหก long shot ไม่ค่อยดีแต่ยิงในกรอบคม ความคล่องตัวก็ดีด้วยติด balance นิดนึงครับ จ่ายบอลโอเค เฮ้ยดีอาร์ตใช้ได้เลย เอส ที ได้ด้วยครับ quick step take deep ยิงเลียดโห เอส ที ได้เลยครับทรงนี้ไอ้เหี้ย เอส ที ได้เลยครับดีอาร์ตไอ้เหี้ยดูเก่งอยู่นะดีอาร์ตครับบูเมนดีดูไปแล้วโอย่าซาเบ้าสามโหกองหน้าสามสามแล้วแม่งวิ่งแปดสี่เองครับ แต่คมนะ คมเลย finishing แปดเจ็ด long shot แปดเจ็ด attack position แปดแปด shot power แปดแปดครับ จ่ายบอลดีด้วย แต่เลี้ยงบอลกากไปหน่อย ปั่นเงิน incisive เงิน feel คล้ายๆนี่แน่เลยครับ ไอไอโยเซ่เปเรสไอเหี้ย ถัดมานีโก้ skill move สี่ weak foot ห้าเลยว่ะ rapid ทองครับ ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ finishing แปดสิบ shot power เจ็ดเก้าโห แต่ว่ายิงนอกกรอบไม่ได้เรื่อง แต่ภาคนี้ผมแทบไม่ได้ยิงนอกกรอบเลยอะยิงในกรอบพอได้นะ แต่เร็วชิบหายครับ agility เยอะด้วย จ่ายบอลโอเคด้วย vision short pass โอเคเลยครับ มี rapid ทอง quick step เงินปั่นเงินโหดีโอ้โหดีมากเลยว่ะอินากี้เฮียโหดจัดอินากี้ ถัดมาหรีจินเดอร์ครับหรีจินเดอร์สี่สี่ ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม ติกิตาก้าทอง incisive เงิน take deep เงินแล้วก็ปั่นเงินครับ stamina เก้าสิบสามไอ้เหี้ยสบายๆครับ จ่ายดียิงโอเคด้วย vision แปดห้า short pass แปดแปด dribbling ดีด้วยครับ defense ก็มีให้ใช้ เฮ้ยเจ๋งนี่นะหลีจินเดอร์ครับไอ้เหี้ย แล้วก็พาวเมอร์หนาวไอ้เหี้ยพาวเมอร์หนาววิ่งแปดสิบว่ะ ได้ skill move สี่ weak foot สามครับไอ้เหี้ย vision โคตรดีจ่ายบอลดีครับ ความคล่องตัวก็ดีนะ agility balance มันน้อยมันเป็นพวกแบบ ซี เอ็ม ตัวใหญ่ไง แต่ความเร็ว แปดสิบ นี่โอเคนะ ได้ Inventive จ่ายสามเหลี่ยมด้วยทีเวล่าดีครับ แม่งก็ กูก็ไม่แน่ใจว่าเฮีย play style นี้มันจะดีหรือเปล่าแต่มียิงเรียดเงินปั่นเงิน incisive เงินนะ เฮ้ยเป็น ซี เอ็ม ก็ดีนะ กองหน้าก็ได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นกองหน้าตัวชงก็ได้นะเนี่ยพาวเมอร์ครับ ถัดมาบูโน่โหบูโน่ได้วิ่ง เจ็ดห้า เลยว่ะเหี้ยแม่งอัพวิ่งให้โคตรเยอะครับ เหี้ยแต่ defense เจ็ดสิบ อยู่ก็น่าจะเป็น ซี เอ็ม Box to Box ไม่ก็ ซี เอ เอ็ม จ๋าครับจ่ายบอลโคตรดีบูโน่ ไอ้เหี้ย Relentless ทองไอ้เหี้ยเฮ้ยบูโน่ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายวาเวเด้ได้เป็น long ball ด้วยว่ะสามสี่ครับ วิ่ง แปดเก้า โอ้โห shooting แปดสิบสี่ จ่ายบอลดีด้วย vision แปดเจ็ด short pass แปดเก้า long pass แปดเก้า แต่ dribbling ไม่ค่อยดีเนาะไอ้เหี้ยวาเวเด้มาเล่น ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เออดีแล้วครับเป็น ซี ดี เอ็ม โอ้โห เป็น ซี ดี เอ็ม ได้เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม โอ้โห แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดสี่ แปดสาม แปดหก โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรโหดอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าเทียบกับตัวตัวเก่ามันนี่มันต่างกันเยอะไหมว่าเวเด้ทำไม stat มันหรือ stat มันโหดอย่างนี้อยู่แล้ววะ อ๋อ stat แม่งโหดอย่างนี้อยู่แล้วเหี้ยจริงๆขึ้นมานิดเดียวเองเนี่ยแต่เปลี่ยน Relentless ทองเป็น long ball ทองเหรอ มี long ball เงินอยู่แล้ว ว่า Relentless เงินเฮียกูว่าก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันนะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแต่ยังไงก็โหดครับไอ้เหี้ยแต่จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันนะเอาจริงๆไอ้เหี้ยเก่งทั้งคู่ไอ้เหี้ยเก่งคนละแบบแค่นั้นเองครับ stat แม่งต่างกันนิดเดียวเองอะไอ้เหี้ย stat ต่างกันนิดเดียวเองครับไอ้เหี้ยตัวที่น่าสนใจสำหรับผมผมว่ามีออโซลินี่นี่ก็พอได้นะแต่แม่งเล่น ซี เอ็ม ไม่ได้ครับ ถิวมันพอได้ทีเราเลนโซหลีนาดดีอาร์ตนี่ดีเลยครับและไม่น่าจะแพงเกินไปด้วยนิโก้วิลเลียมหลีจินเดอร์พาวเมอร์บูโน่วเวเด้ก็พวกตัวแพงๆทั้งนั้นอ่ะไอ้เหี้ย นะ ประมาณนี้สำหรับโปรโมแรกครับก็ไม่ได้อัพอะไรเยอะแยะหรอกมันก็เป็นเป็นโปรโมแรกไง ยังไม่ได้แบบเถื่อนอะไรมากครับไอ้เหี้ย อัพแบบนิดๆหน่อยๆเหี้ยแต่บูโน่นี่ได้วิ่งเพิ่มมาเยอะอยู่ครับ มาเดี๋ยวไปดูแพ็คกันดีกว่าครับนะ เฮ้ยมาว่ะ walk out ไอ้เหี้ย ซี เอ็ม เบลเยียมเควินเดอร์บรอย เค วินเดอร์บรอย ไอ้ เควินเดิมก็เป็นโปรโมแบบโปรโมแรกอ่ะ เฮ้ย มาว่ะ walk out ไอ้เหี้ย ซี เอ็ม บราซิล ไอ้เหี้ยบูโน่กุยเหี้ย บูโน่กุย ไอ้เหี้ย แอบโอนคอยดีแม็กปิดจริงปะจริงดิไอ้เหี้ย เฮ้ย ซี เอ็ม ว่ะ เนเธอร์แลนด์เฮ้ยหลีเอ้ยไม่ใช่หลีจินเดยเอ้ยเดยองว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแพงครับเดยองแพงไอ้เหี้ย แฟรงกี้เดยองไอ้เหี้ย เยลูเหี้ย แฟรงคลี่เดยองไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยตัวสองแสนเลยเหรอวะ เฮ้ย walk out อ่ะดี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  เอส จี นอร์เวย์ ใครวะ ใครวะ เฮเกอร์เบิร์กเหรอมงแรงทอง ไอ้เหี้ยเฮเกอร์เบิร์กไอ้เหี้ย เฮเกอร์เบิร์ก rate แปดเจ็ดไม่มี stat ถึงแปดเจ็ดเลยน้องโกกับน้องไหน เฮ้ยมาว่า walk out ไอ้เหี้ย แอล เอ็ม เยอรมัน ใครวะ ไอ้เหี้ย แอล เอ็ม เยอรมัน โอ้ยเหี้ยกากอีกแล้วใครวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้บูไอ้เหี้ย ตัวนี้เชียร์แมนยูไอ้เหี้ย บู เหี้ยกูได้บูอีกแล้ว เชียร์แมนยูอยู่ร่ำไปไอ้เหี้ย กูคืนสภาพก่อนไอ้เหี้ย คืนสภาพก่อน เออได้บูเชียร์แมน เฮ้ยมาว่ะเหี้ยต้องให้บ่นในสัตว์ ซี เอ เอ็ม เดนมาร์กใครวะ ใครวะเนี่ยเหี้ยกากแน่นอน ไอ้เหี้ยเทคดิฟทองด้วย ใครวะเหี้ย ฮาร์เดอร์แข็งกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยดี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  เอส ที สเปน ลีกาเอฟ ใครวะ ไอ้ ใครวะ เฮ้ยทำไมใส่ชุดเนี้ย เฮ้ยใส่เดทด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยใส่เดทด้วยว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีงี้ด้วยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปั่น ไอ้ใส่เดทขึ้นมารับรางวัลการ์ด Cornerstone ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใส่เดทด้วยวะ ไอ้เหี้ยอย่างปั่นเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชอบชอบชอบ ไอ้เหี้ยไรสาระดีชอบครับ ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยผมชอบอ่ะแม่งไร้สาระดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปั่นจัด อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า